อ่ะเริ่มยี่แปด สิบสองนาที
ครับป๋าป๋าพักได้ครับ
อาศัยรักรับอยู่ละป้า น้ำครับ
ครับขอบคุณครับ
บอลบอล
เดินเลยเดิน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  โยได้โยได้โยข้างในโยข้างใน โยไหม หมดเลย
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
เพียบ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 
ไปไปไป จะมองไม่เห็น มาครับมาสี่แล้วมาสี่แล้ว เออ ดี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 พี่โจ
ยี่สิบแปดเกือบใช่ครับสี่สิบ
สี่สิบสองเฮ้ยสี่สิบพอดี สิบสองนาทีสามทีม แปดคนก็จะยิงกันยากนะ
โอ้ตัวได้ นี่ครับ
กว้างกว้าง
เล่นเลย อ๋อสวย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พอพอคุณไว้แค่นี้แหละ เยี่ยม
เดี๋ยวซ้ายขวามี
โซนอยู่โซนอยู่ โยนนะต่ำแล้ว
โอ้ย โอ้ย ได้
บนดูบนได้
เนี่ยโอ้โหมีอะไรเกิด
เฮ้ยเปล่า พอไปนี่
มองหลังชุดแรงโกนี่โกชุดแรง ต้องเป็น ดี เค อาร์ เหรอ
กดซ้าย รู้จักกัน
ขาไม่น้อย เอาบอลครับเอาบอล
โอ้ย
ดีดีดี ดีแล้วดีแล้ว
โยกเอา เฮ้ยเติมเลย หยุดเส้นเลยสวย กดเลยกัน
นี่จับเวลาอยู่ใช่ไหมครับ
กี่นาที
สิบสอง
ตามตามตามคนเดียวคนเดียวคนเดียว เฮ้ยหยุด
อีกอีก
เลยเลยเลยเจอเจอเจอ
เดินหาบอลครับเดินหาบอล
ยิงโด่งลอยๆปั๊มชอบ
เดี๋ยวเลย
ได้ปัดได้อะไรแต่ถ้ายิงเลียดๆแรงๆ
มามามา ดีครับดีแล้วดีแล้วถูกต้อง
มา
บอลไม่เป็นไรตำแหน่ง
งงตำแหน่งไป
หน้าต่ำหน้าต่ำมันจะมีตัวแปดมันจะมีงงตัวนึงตัวแปดมันจะมีงงตัวนึง โยกไว้กับความ โอ้ยโยกนี่
เผลอเผลอ
ระวังตัวนี้
ตัดการต้องตามน้อง
โยเล่นเป็นตัวฟรีไปเลยอ่ะโย โยเล่นฟรีไปเลยเล่นแบบฟรีไปเลย
อยากอยู่ตรงไหนก็อยู่โยเขาบอก
เล่นแบบฟรีๆเลย ปาค้ำเป้าเลย
ป่าวิ่งทับกันน่ะทับกันน่ะ
โอ้โหหน้าต่ำต้องวิ่งหนีป่าหลังแค่เราเราซ้อนเราตัดน้ำเฮ้เลย
มาครับมาใจเย็นตั้งเกมรับแบบใจเย็นนะครับใจเย็นไม่ต้องไปปวด
ไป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 
จับเลยว่ะ โอ้ผ่านแล้ว
เลยเดินหน้าเลย เดินหน้าเลย โย
เกมรับหลังหลังหลังระวัง เนี่ย โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลี้ยงเลี้ยงร่างกายไปด้วยเลี้ยงร่างกายไปด้วย
หลังลอยนะพี่เอาไม่ไม่หลังโดนตัดหลายรอบแล้ว
เอาเลยท้ายเลย
คนเดียวคนเดียวคนเดียวอย่าเข้าสอง คนเดียวครับคนเดียว
คนเดียวป๋าไม่ต้องขยันมากป๋า
คนเดียว
ป๋าไปที่กว้างๆดิ
ซ้ายไปเลยซ้ายไปแล้ว
คัดแบ็คคัดแบ็คคัดแบ็ค
ป้าป้าโว้
เยอะเยอะเยอะ
ไปไปไปบีบเลยจับไปเลยเอ้ย
แฮนด์บอลแฮนด์บอลแฮนด์บอล ขึ้นหลังขึ้นหลังดีกว่า
ตัวนั้นโดนอะไรตัดของกลางเลย
มาแล้วมาตัดกันแล้วทำไง
เยอะยับ
เหลือเลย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 
ลูกเดียวเองนะครับอย่าประมาทนะครับจบได้จบพี่ลูกเดียวเอง
กลาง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 
ไป บังออกได้ไปไป
ไปยืนต่ำไป
ชาร์จได้กับพี่ชาร์จได้กับแป๊บนึง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเล็ก เฮ้ยแล้วเขา
สองสองสอง เนี่ยเลย
ไม่ขยับ ไม่ยากเนี่ย
คนเดียวครับคนเดียว
รถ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 นั่นแหละนั่นแหละ
กลางได้โก้
สวยพี่แล้วครับ
บอกครับพี่
ถ่ายบ้าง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเด็ดเลย
ไหนตัดแล้ว
ไปเฮียไปป๋าเดียว
ต้องเลยกับหลังโดนตัด
ลงข้างบน
โดนตัดหลัง
สองตัว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สุดๆเลยฟ้า ทีเดียว
มาก่อนมาก่อนมาก่อน มาเนี่ย
ยิงเลย
ออกเลย
ซ้ายซ้ายเติมพี่ซ้าย
ไปไปมา
ต่อโอ้
ตัว
โดนขวาเลย
สวยพี่กลางประตูเลย ดันครับดันเลย
ขวาตัดแล้ว ขวาตัดแล้วตามน้อยเยี่ยม เยี่ยมครับสวย
ยับ
เล่นได้ ไว้ เล่นได้ไหม
โอ้ยโทษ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 
อยากโดนจะงงๆหน่อยนะ
สองนาที
ไล่แปด
มิซูโน่มันยืดหยุ่นกว่าใช่ไหม
คู่นั้นมันมันเล็กกว่าแล้วใส่ถุงเท้าแบบ
เคยซื้อเผือกไหมถ้ามันไนกี้
แล้วเผือกเดือนเบอร์ครึ่งโล
น่าจะครึ่งครึ่ง
ไนกี้พี่ต้องใส่สองแปด พี่ใส่สองเจ็ดห้า
ขวาขวา
โอ้
ยังกัน
หนึ่งหนึ่งนาที
นิดเดียวสวย
ป๋าผมได้อาทิตย์ป๋า ป๋าบอกเก็บตัวมาหลายวันแล้วเพื่องานนี้โดยเฉพาะ สวยครับป๋า
สี่สิบแล้วค่อยออกหลังครับ
เข้าไป
หมดแล้วหมดแล้ว
ขาก็จะตึง
ลงไป เอาหนึ่งเท่า
เอา อย่างวะ
สองหนึ่งดิสายยิงลูกยิงสองลูก
ฮะสองหนึ่ง
เอาออกหลังหนึ่งหนึ่งหลัง
บอลตะ
บอลตายบอลตาย
ปลายิงสองลูก
บอลตายนะครับบอลตาย